ปาดปั่นง่ายชิบหายเลย
ถ่ายเร็วถ่ายเร็ว
ไปตุ้ม
โอ้
เอาลงแล้วเนียน
ง่ายคัก ง่ายคัก
เอาลงคือเนียนแท้
มาตูมไปแล้ว
ง่ายคัก โอ้ยง่ายคักเขาลง
ไปโตโต้ไปโตโต้
ปาด โอ้ยรวยหลายรวยหลายลงอยู่
มึงเอามึงเอา
โอ
เอาการลงการลงมึงเอา
้ ฮ่าเอ้ย
เหลี่ยมเดียวกันหมดเลยไล่เดียวเลยให้คิดไล่คือคนนั้นปีน
ง่ายคักเนาะ
ไปแล้วครับโอเพน
เอาขึ้นลงง่ายเลยเหรอ
ให้บักทีมบักทีมเสือเหลืองๆมันรวดคือกันเลยวะ
รอบแรก
อันนี้ก็เด็กหน่อยบ้านเฮาได้นี่นะลูกน้องไฟฟ้าเออ
ที ซี เอสโคราช ฟ้าง่ายแต่วะ เขาถังลงเลยเหรอ
มันคือเลี้ยวได้
ฮะ
แปลลงมาล่องกันหน้าไปเอง ท่านแขวอ่ะ
มันมันง่ายแต่เขาฮืดถังลงเลยวะ
ไม่ต้องไปลงมาล่องมา
โอ้มันง่ายครับทฤษฎีนะลูก ง่ายชิบหายทฤษฎีไผ่หู้หมดเลยแต่เบรก